มี โอ
ว้าว
้ย ทุกคนเวอร์มาก
อุ้ยน่ากิน
อุ้ยรอบก็คือบอกเลยว่าไม่มีบุฟเฟ่ชาบูร้านไหนที่เสิร์ฟของหวานแบบนี้ ไม่มีจริงๆอย่าง
ดีสั้นๆ ฮัลโหล
ข้าน้อยขอชาบู แถวตลาดสามย่านเนาะก็ มันคือยังไงบุฟเฟ่อะไร
มันมีบุฟเฟ่ต์สองราคาคือ199กับ299จ้า199ก็จะเป็นแบบหมูธรรมดา299ก็จะเป็นแบบ
เพิ่มเนื้อวัว
มีเนื้อมีซูชิมีพิซซ่า
เออ
เออ
เวอร์มาก
มากแต่ว่าจริงๆ299แต่ว่าเน็ตก็ประมาณ300กว่า
ก็ได้แล้วเนี่ย น้ำจิ้มฮอตเพลท
กินเลยนะคะ
ไม่ไหวแล้วว่ะ <laughs> อร่อย
จิ๋ม
จริงเหรอ มีซูชิ อาหารฝรั่ง
มีอเมริกันจริง
ชาบู แล้วก็เหมือนมีลูกชิ้นปิ้งอาหารไทย ทุกอย่าง แซลมอนซูชิ และ ปลาหมึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แซลมอนเบอร์นะ มาเป็นคำแบบไม่ใหญ่ไป ทุกคนอันนี้แนะนำมากเป็นซูชิเนื้อออสเตรเลีย แบบให้มา เยอะขนาดนี้เลย ก็จะมาชิม คือแบบไม่เหนียวเลย แนะนำมาก ของหวานนะทุกคนก็ อันนี้เป็นอะไร
เป็นบราวนี่ค่ะนะคะทุกคน โอ้ my god กินแล้วนะกินเลย
ได้ชิมเลย
ได้ครบ
ไอศครีมแบบน่ากินมาก
อืม
สดชื่น
ดีเลยเฮ้ย
แล้วก็ฮันนี่
เฮ้ยดี
ที่ไม่ยอมรอกล้อง
เรื่องนี้ดีอยู่นะ
ดีอยู่แต่ว่าดีแล้ว
ดีแต่ว่าดีจริงๆเว้ย พวกมันแบบปัดจริงๆ super spreader
พูดอะไรของจ๊ะ
กลัว
เหลือให้กูด้วยนะ
ไม่เหลือแล้วนะ
กินอีกคำเลยเหรอ
อร่อยจริงค่ะ
แล้วอีกของหวานหนึ่งที่เราต้องรอคืออะไร
ยังไม่บอกให้ติดตามดูเลย ของดีมากแต่ยังไม่เสร็จตัว
มีความคำว่าไม่เซ็ต โอเคเดี๋ยวรอนะของหวานไฮไลท์ ทุก
ให้กูกินเหรอ
อันนี้คือเครมบูเล่ใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ของหวานร้านนี้คือเวอร์ที่สุดเลย
ทำอยู่
บุฟเฟ่ต์แล้วว่ะทุกคนจริงๆ
ให้คนได้กินก่อน
คือเขารอคำตอบอยู่อะ ดูจาน โอ้ยโอ้ยขอชิมบ้าง
ได้แล้วได้แล้วแหละให้เนยเลย
อ๋อแต่ไม่เป็นไรครับ
อร่อย
เฮ้ยดีนะ
สักพักไหลตกหม้อ อร่อยไหมคะ
ก็โอ้โหดูสภาพคือเมื่อกี้มันสวยมากทุกคนแบบครั้งแรก
สภาพ
อันนี้คือเหมือนแบบ
เออเขามาให้เราลอง เป็นไงบ้าง คอลเลกชันใกล้ๆซึ่ง
คือแบบรสชาติแบบ balance มากเลยไม่หวาน
โอเค
ก็คือเป็น crème brûlée ที่ดีแต่เหมือนเมื่อกี้เขาบอกว่า
อีกสักคำอีกสักคำ
เนื้อจริงๆมันจะแน่นกว่านี้แต่ว่าเหมือนแบบ
อันนี้มันแบบมีความแบบเร็วๆนิดนึง
ถ้า เร็วๆอยู่นิดนึงแต่ว่าแบบ มันก็ได้อีก texture หนึ่งที่ดี
เออ
ก็คือบอกเลยว่าไม่มีบุฟเฟ่ชาบูร้านไหนที่เสิร์ฟของหวานแบบนี้ ไม่มีจริงๆอย่างน้อยก็แบบ
โอ
แค่ไอ้ติมอะแต่อันนี้ก็คือแบบ เวอร์มากมี honey toast บราวนี่ crème brûlée อะทุกคนเวอร์
ช็อกโกแลตลาวาด้วยค่ะ
เออ
เออ
โอ้ย
<laughs> ที่ว่าไม่ใช่ขนม
มันคือความจริง
แต่ <laughs> เป็นคนลืม
ดีที่สุด
โอเค
ร้านชื่อ เนี่ยมันมีแบบชื่อหลายอันมากเลยอะ
เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาที่ตรงนี้ให้นะคะ
แบบชื่อมันมีหลายหลายร้านรวมกัน
โอเค กี่กะโหลก
ลอง
โอเค เต็มพัน
เว้ย
<laughs> เราเล่นค่ะ100 เต็ม 100ค่ะ อุ้ยแน่นจริง
อุ้ยรอบนี้คือแน่นขึ้นมากแบบเนื้อเนียน
อืม
มันต่างจากเมื่อกี้ยังไง
ดีสั้นๆ
อุ๊ย เอามาวางตรงกลางซิวิง นี่ก็คือของหวาน ก็คือ camera is first บราวนี่ฝัง กับไอศครีม เวอร์มากเลยอ่ะ
อุ้ยของถ่ายรวมไม่มีให้
ทุกคนนี่คือ honey toast แบบ เซตที่สองแล้วซึ่ง ก็เพิ่งได้กินแหละเพราะว่าเพื่อนๆกินเร็วมาก
โอ้โห
เปิดอ่ะ
เป็นไงคะ ดี
ถูกต้องมากมันแบบ
รสชาติเหมือนฮันนี่โทสไหม
ขนมปัง มันคือ honey toast แหละ
<laughs>
น่าอร่อย อร่อยมาก
หมดแล้วนะคะ แล้วก็มีเพื่อนที่กินแต่หน้าเมื่อกี้ เลิศ
ก็คือมันเหลือให้เสร็จ
เลิศจริงๆ ไอติมวานิลาดีไหมคะ
ของเค็ม เนียนกริบ
ปังสุดปัง
แบบไม่ปลอม
สุดปัง
มีคนเลี้ยง จ่ายให้หมดเลยแล้วเราก็ทำการเตรียมออกจากร้าน หนี <laughs> เราจะหนีแล้ว ของหวานก็คือ สั่งไปรอที่สองยังไม่มาแต่หมดเวลา
ยังมีอยู่เหรอ
ก็ที่สามอันไง
จริงปะนี่ เอ้า
ทำไม
เนื้อหมดแล้ว
ทุกค
เอ้ยฝนตกจ้า
น ก็ฝนตกเนาะแต่ว่าเมื่อกี้เราก็เพิ่งออกจากร้านมา แล้วแบบทำไมเราต้องมาตากฝนนะ
เดินย่อยนะคะ
ฮะ
เดินย่อยอาหาร
อ๋อโอเค ก็ถือว่าเป็นร้านที่ดีร้านหนึ่งเลย อยู่ตรงโครงการบล็อก 28 จุฬานะทุกคนก็ มาลอง ตามกันได้ ดีจริงๆข้าน้อยชาบูอะไรสักอย่างก็ สำหรับวันนี้เราก็มีแค่นี้แหละทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องCJDOMด้วยนะ บาย